สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Pai-gun-yung จะพาทุกคนมาเป็นสายมูไหว้พระทำบุญกันนะครับ หากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ก็ต้องแวะมาที่วัดมณีวงศ์นะครับ วัดชื่อดังและก็เก่าแก่ของจังหวัดนครนายก ที่คนในท้องถิ่นและก็นักท่องเที่ยวต่างมากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำนะครับ ที่เที่ยวแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยศาสนสถานสำคัญและก็ศิลปกรรมต่างๆ โดยเฉพาะปูนปั้นพญานาคในถ้ำสุดยิ่งใหญ่ตระการตาซึ่งมีให้ชมกันแบบเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะฮะวัดมณีวงศ์นะครับเป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครนายกนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอินกันเพราะวัดแห่งนี้รายล้อมไปด้วยศิลปกรรมต่างๆที่ประณีตถูกประดับและก็ตกแต่งศาสนสถานที่สำคัญได้อย่างงดงามแล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่ห้ามพลาดก็คือการเยี่ยมชมถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ วัดมณีวังนะครับเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมตลอดทั้งปี โดยช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมคือวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เที่ยวแห่งนี้จะเต็มไปด้วยผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมากราบไหว้ทำบุญ แล้วก็ขอพรจากองค์พญานาคกันอย่างคับคั่งนะครับ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ วัดเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า เจ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับ หากเป็นช่วงเทศกาลพิเศษจะมีการจำกัดจำนวนเข้าชมของวัดมณีวงศ์นะครับ โดยโซนถ้ำพญานาคจะเข้ารอบละ หนึ่งร้อย คน โดยมีระยะเวลาเข้าชม สิบห้า นาทีต่อรอบเท่านั้นเองนะครับ มีจุดเช็คอินมากมายนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสายบุญนะครับ ให้ไหว้พระกันนะฮะ โดยแต่ละบริเวณก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายให้คุณได้เข้าไปเล่น มีส่วนร่วมกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งช่อง Pai-gun-yung ได้เดินทางไปเช็คอินบริเวณวัดแล้วนะฮะ ซึ่งแต่ละที่แต่ละจุดก็สวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถเช็คอินกันได้เลยนะครับ สวยทุกที่นะฮะ ผม confirm นะครับ ไฮไลท์สำคัญที่ห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยววัดมณีวงศ์ก็คือการเข้าเยี่ยมชมถ้ำพญานาคหรือวังรัตนมณีมหานครบาดาลนคราชนะครับถ้ำขนาดใหญ่ของพญานาคสี่ตระกูลใหญ่ โดยภายในจะมี ประติมากรรมรูปปั้นพญานาคนะครับ วัดมณีวงศ์ที่ถูกแกะสลักออกมาได้อย่างงดงามอลังการ นอกจากนี้ยังมีองค์พระประธานตั้งอยู่ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะและก็สวดคาถาบูชาพญานาคเพื่อขอพรด้วยเช่นกันนะครับ ศาสนสถานที่สำคัญภายในวัดเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถ้ำพญานาครูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรและก็รูปปั้นพระพุทธรูปอื่นๆองค์อื่นๆนะครับอีกมากมาย ซึ่งพื้นที่ในอุทยานดังกล่าวเนี่ยยังรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมในวัดมณีวงศ์อีกด้วยนะครับ หากใครกำลังมองหากิจกรรมปฏิบัติธรรมในจังหวัดนครนายกก็สามารถมาที่วัดแห่งนี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินทางต่อไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ไปนั่งชิลๆเอาบรรยากาศนะครับ กินข้าวริมน้ำเล่นน้ำกันนิดหน่อยนะครับ พอให้หายร้อนก่อนจะเดินทางกลับไปบ้านเรียกว่า one day trip ไปเช้าเย็นกลับกันนะครับ เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ สุดสัปดาห์นี้หากใครไม่มีแผนจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนกันดี ลองแวะมาเที่ยวพักผ่อนผ่อนคลาย คลายเครียดกันที่วัดมณีวงศ์และก็เขื่อนขุนด่านปราการชลกันใหม่ฮะ ช่วงนี้ทางเขื่อนจะปล่อยน้ำนะฮะช่วงวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์และวันจันทร์นะครับทำให้จุดเล่นน้ำหลายๆพื้นที่นะฮะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะดูชุ่มฉ่ำแล้วก็น่าพักผ่อนน่าเล่นสุดๆนะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับสามารถที่จะไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะฮะจะไปปิกนิกนะทานอาหารอร่อยหรือเล่นน้ำคลายร้อนก็สามารถทำได้นะครับมีเวลาวันเดียวก็สามารถหาความสุขให้กันได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีที่พักให้เลือกใช้บริการมากมายนะฮะจะจัดมาทริป สอง วัน หนึ่ง คืน หรือ สาม วัน สี่ คืน ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เอาเป็นว่าไม่ไกลนะครับ แล้วก็สะดวกมากๆนะครับสำหรับที่เที่ยวแห่งนี้นะครับ เรียกได้ว่านครนายกยังน่าอยู่น่าเที่ยวเสมอนะครับ เพราะว่าธรรมชาติยังคงสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวแนะนำเลย One Day Trip ไปเช้าเย็นกลับจังหวัดนครนายกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ พามาไหว้พระทำบุญเล่นน้ำกันแบบเย็นฉ่ำชุ่มกายสบายใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม